โอเคครับผมตานี้มี haste ให้เราเล่นด้วยนะดังนั้นเดี๋ยวเราไปหา build การเล่นสาย haste กันดีกว่า ตานี้ไม่มี ultimate ครับเทียนตัวเทียนการ์ดความน่าสนใจก็จะลดลงนะ เหมือนจะมีสาย Fury นะที่พอจะน่าเล่นอยู่แต่ฮีโร่เราไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ ถ้างั้นผมขอไปกับ สาย base attack ผสมตัว haste แล้วกันนะฮะ เนื่องจากตัวเราเป็นตัวที่ตีเร็วมากๆนะทำให้ haste เราได้รับจากการที่เราตีไว ก็คิดว่าน่าจะทำให้ตัว skill ทองของ haste ออกได้ไวมากขึ้นนะครับผม เราไปดูฮีโร่คนอื่นๆกันก่อนนะ โอ้โหเจอสายหลบเต็มไปหมดเลย นี่ก็แอบลำบากเหมือนกันนะฮะ เจอสายหลบเยอะแบบนี้ มีตัวไหนจะตึงไหมที่พอให้เรา bet ได้ว่าเขาจะชนะ โอ้ Greedy Pirate Hat นะครับผมของดีนะฮะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นคนอื่นด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าเจอผู้เล่นเก่งๆเนี่ยเขาจะเก็บดอกเบี้ยกันหมดนะ ถ้าเจอผู้เล่นทั่วไปแบบนี้ก็ไม่แน่นะครับ ที่เขาจะหยิบจนเงินหมดนะฮะ นั่นไงหยิบหมดไปแล้วคนนึงนะครับผม แสดงว่าผลจากตัว Greedy Pirate Hat นี่ก็น่าจะได้น้อยลงพอสมควร ตาแรกมาเจอกับพี่ชิวไลท์โพเพตนะฮะ ต้นเกมเขาเก่งไหม ผมว่าก็ค่อนข้างเก่งนะ ถ้าเขาได้ไล่ ultimate รอบที่2 ถ้าแค่ครั้งเดียวคงไม่พอกับ ตัวเลือดของเรานะฮะ แสดงว่าเราก็คือต้องรีบทำ damage ให้ได้ทันเวลา อีกนิดนึงครับผม เร็วกว่านี้อีก เขาจะไล่ ultimate แล้ว ไม่ โอ้โห เกือบไม่ทันนะฮะ เลือดเหลือ4โอ้ Greedy Pirate Hat ได้มา 50 โกไม่ได้แย่นะครับ แสดงว่ามีบางคนไม่ได้ซื้อจนเงินหมดนะฮะ จริงๆสาย Fury น่าเล่นมากเลยหรือว่าเราจะเล่นผสม Fury ดีฮะ ตัวละครเป็นสายตีแล้วแต่เล่น Fury พิษไปเลย เพราะว่าตานี้สายหลบเยอะผมไม่กล้าเล่นตีเหมือนกัน เอา Persistent Venom มาทำให้ศัตรูเลือดลดไวกันก่อนดีกว่านะฮะ แล้วก็หยิบ Fervent Dodge มาหน่อยครับเผื่อหลบได้นะ แล้วก็เราจะได้พลังโจมตีเพิ่ม เราปฏิเสธ Fury ได้ไหมตานี้ไม่น่าได้ไหมเอ่ย มีโล่ไม่มี heal แต่ก็ยังมี spike ไม่มี heal แล้วก็มี spike งั้นเหรอถ้างั้นเราเล่น spike เลยดีไหม ตอนนี้ยังโยกสายทันนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องเล่นสายที่เราเล่นมานะ ก็ขอ Attack Share มาเพิ่มเลือดกันสักหน่อยนะครับผม Spike Contact หลบต้องแก้ไหม ผมว่าผมไม่แก้หลบมันนะไปเล่น damage พิษดีกว่า Fury Attack สักนิดนึงนะครับผม แล้วก็ Haste Attack ฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นตัวHaste แล้วก็ Poison แล้วก็ Rage นะครับผม ตอนนี้มันจะกับพี่ชิวไลท์โพเพตนะฮะ อัพตัว Spike ขึ้นมา ตอนนี้ที่น่ากลัวเพราะว่ามันไม่มี regen นี่แหละฮะ ถ้าผมเล่น Haste เอ้ยแต่ถ้าผมเล่น Haste เต็มตัวมันก็ได้นี่หว่า เพราะว่าตัว Spike เองอ่ะมันไม่สามารถกัน damage ของตัว Haste ได้นะฮะ ถ้างั้นผมจะปั้นตัว Spike แล้วก็เน้นการตีเร็วได้ haste บ่อยๆ เน้น haste เป็นหลัก เน้น haste เป็นหลัก แล้วช่วงต้นเกมผมจะผ่านไปได้ยังไง น่าจะต้องขึ้น haste ถ้างั้นผมไปอัพ haste เป็นหลักเลยนะฮะ Shield Attack เราตีไว้นะ ตีไว้แล้วก็ได้โล่น่าจะพอไปได้ครับผม แล้วก็เล haste เลยฮะ Haste Poison ครับผม Fury Poison ก็เล่นกับ haste ได้นะ ผมจะอัพไว้สักหน่อยดีไหมเอ่ย หรือเบสเลก่อน ตอนนี้เอาเบสเลก่อนหรือตัด Fury Poison ผมดูก่อนนะว่าคนอื่นเขาเล่น Fury Poison ไหม ก็มีคนเล่นอยู่บ้างนะฮะ เอา Fury Poison มาก่อนแล้วกันฮะ เจอกับตัวละครตัวเดียวกันครับ แล้วเขาอัพ Attack Mid มาด้วยนะ สายตีเขาก็อัพมาเยอะกว่าผม แต่ว่าผมมี Spike ตัวใหญ่กว่านะ เป็นไปได้ว่าผมจะได้เปรียบจากการที่มี Spike ตัวใหญ่ แต่ค่า haste เขาสูงมาก เขาน่าจะมี basic haste ด้วยนั่นไง โอเค ผมชนะเพราะว่า Spike ผมตัวใหญ่กว่านะฮะ มารอบที่ 5 ผมจริงๆค่อนข้างชอบตัว Storage Shelf อยู่นะ เพราะว่ามันทำให้ skill ตัวเลือกมันเพิ่มขึ้นมาให้เราเลือกได้เยอะขึ้น อันนี้จะรวมถึงพวก Attack Boost หรือว่า skill แก้ทางอะไรเงี้ย แต่ทรัพยากรเงินจริงๆก็สำคัญนะ ถ้าเราจะเร่งขึ้น Haste ผมกดข้ามไปดีกว่าเผื่อมีอะไรเร่งค่าประสบการณ์Treasure Journal ผมยังใช้ไม่เก่ง แต่ว่าลองสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็รีหา Haste กันรัวๆครับผม พวกสายตีผมก็ไม่หยิบแล้วฮะ Haste เท่านั้นที่เราคู่ควร Attack Mid เหรอ ไม่ดีกว่านะฮะ ผมต้องแก้หลบหน่อยนะ เพราะว่าเราตีไวนะ เอาไปสักนิดหนึ่ง Basic Shield ครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเวลาเราจะยังอัพอยู่นะ Fury Attack ก็เกี่ยวข้องกับเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวตาหน้าค่อยไปกับ Spike Contact พยายาม reroll หา Haste แล้วนะ ไม่เจอเลยครับ มาเจอกับพี่เวนอมซักเกอร์นะ มีสาย base shield ขึ้นมาก่อนนะ ก็ถือว่าดีนะ เอาขึ้นมายืนเพราะว่าตัวเขาถ้ายิ่งยืนได้นานๆเนี่ย damage พิษเขาก็ยิ่งนานมากขึ้นนะจากการไล่ ultimate เนี่ยครับพอเขาได้ไล่ ultimate นะ damage เขาจะล้นๆเลย damage ผมเฉือนเอาชนะไปได้เพียงนิดเดียว อ่ะ Greedy Pirate Hat ผมลดเหลือ40แล้วนะครับเนี่ย มีใครไม่เก็บดอกเบี้ยเอ่ย เลือดยังตั้งเยอะทำไมเขารีบซิ่งกันจังเลยAttack Share นะครับ ถ้ามี Attack Boost ผมก็จะอัพไปนะ นี่ Haste Control ฮะFully Feed อัพไว้ขั้นหนึ่งดีไหม ค่อยอัพดีกว่านะ Reload Spike Contact นี้ได้อัพอยู่ถ้าเป็นตัว War Time Frenzy ที่ผมก็จะอัพไปนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าผมเล่น Haste เนี่ย มันก็จะมีตัว Vanguard มาด้วยนะ ที่ผมจะเอามาเป็น damage เสริม จริงๆผมควร rush ขึ้น Haste ไปเลยนะ แล้วก็เน้นตีไวก็พอ แต่ว่า ผม อยากเอาชนะช่วงต้นเกมก่อน เจอกับพี่บุ๊บไรเดอร์ครับ ปั้นตัว spike ขึ้นมานะ มีการเล่น Haste ไหม ผมต้องไปส่องก่อนนะครับว่ามีเพื่อนๆคนไหนเขาเล่น Haste หรือเปล่า เหมือนจะยังไม่มีใครเล่น Haste เป็นหลักนะ มี Haste Dodge อยู่บ้างนิดหน่อย แต่ว่าตัวเขากว่าจะค่า dodge สูงก็ใช้เวลา ไม่มีใครเล่น Haste เป็นหลักเลยนะฮะ เป็นไปได้ว่าเราจะได้เก็บ skill กันง่ายๆนะครับผม เนื่องจากตัวเราเป็นตัวตีไวนะ Wartime Frenzy โผล่มาไม่หยิบก็ไม่ได้นะฮะลดขนาดตัว spike ผมคงไม่จำเป็นต้องไปลดแล้วนะ เพราะว่าเราจะเอา skill สาย Haste นี่ครับผมที่เป็น skill ทอง มันสามารถทะลุ ตัวสาย พวก spike ได้นะแม้กระทั่งหลบด้วย แต่หลบผมต้องอัพไปเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาตัว skill rare ของสาย Haste มันเป็นกายภาพอะมันยังสามารถหลบได้อยู่ ดีอย่างเลย Cycle Loop ขึ้นมาให้เราเก็บก่อนที่จะการันตีด้วยนะ อันนี้เป็น skill key สำคัญนะครับผมที่ทำให้ตัว skill ทองของ Haste ออกได้ไว มาเจอกับพี่ God of Vengeance ครับผมเป็นสายหลบแบบแท้ true เลยนะฮะ ผมจะเอาเขาลงไหมก็น่าเป็นห่วงอะหลบเขาตอนนี้แค่ 23 นะครับ แต่พอเลือดต่ำกว่า <laughs> ลืมละ 40% นะฮะ ค่าหลบเขาจะเพิ่มมาอีก 10 หน่วยนะครับ โอเคครับผม damage ผมยังพออยู่นะ damage ผมหลักๆมาจากพิษงั้นเหรอ ผมมีแค่ Persistent Venom นะ เพราะผมได้ค่า Haste เยอะแน่ๆเลย ก็เลยทำให้ตัวความเสียหายพิษออกไว เพราะผมอัพตัว Haste Poison ขึ้นมา โอเคครับไปกับ Cycle Loop กันฮะ ขนาด spike ไม่จำเป็นต้องลดครับ แต่ถ้าโผล่มาแบบนี้ เอ๊ะแต่ผมจะอัพผมอัพ Attack Share เนี่ย ไอ Attack Boost เนี่ย Attack Share ผมก็จะได้เลือดเพิ่มนะ จริงๆผมก็อยากอัพมากเลย แต่ว่า Water Fancy มาแบบนี้ไม่อัพก็ยังไงอยู่นะ แล้วก็ผมจะอัพ Base Rage ไว้หน่อยครับ เพราะว่าจะได้ขึ้นตัว Fully Attack ได้ไวๆนะ โอ้โห เหมือนดวงเป็นใจครับผม Water Fancy ใหม่ครั้งหนึ่งครับผม แทบจะการันตี win เลยนะ ถ้าเกิดรอบแรกๆ แล้วเราได้ War Time Frenzy เต็มกับตัวที่ตีเร็วแบบนี้ โอเคครับผมมาเจอกับพี่ชิวไลท์โพเพชนะฮะโอ้โห มีพีเวจันฟีดมาแบบนี้Wartime Frenzy ผมดูด้อยลงเลยนะฮะเพราะว่ามันทำให้ผมตีช้าครับผมช่วงเวลาที่ผมตีแรง เขาได้ล่า ultimate แล้ว freeze เขาก็จะเยอะขึ้นเหมือนผมจะไม่รอดนะฮะอุตส่าห์รักษา win streak มาได้นาน เหมือนเขาเป็นคนที่เล่นหลบไหมไม่ใช่นะจะเป็นคนที่ชื่อลุจี้นะ ที่มีค่าหลบตอน Fury เหรอ แต่เกมนี้ไม่มี ulti นะผมรู้สึกว่าตัว ชิลไลท์โปรเพจพอไม่มี ulti เขายังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเวลาจริงเกี่ยวข้องกับเวลาทั้งคู่เลยนะแต่ผมขอ Vanguard Attack ก่อนครับเพื่อการันตีครับว่า damage เราจะ แรงมากพอเพราะ Wartime Frenzy เนี่ยบอกพลังโจมตีเราเยอะตัว Time Frenzy ที่ได้พลังโจมตีมาเนี่ยมันไม่มีผลกับ Attack Share นะเพราะว่า Attack Share จะนับจาก base Attack ของเรา ซึ่งเดี๋ยวตาถัดไปผมน่าจะหยิบตัว Spike Contact ขึ้นมานะฮะ เพราะว่าถ้าในอนาคตผมมี skill ทอง haste แล้วเนี่ยยังไงผมก็ต้องมีเลือดยืนนะ เพราะว่าเกมนี้ไม่มี HP ไม่มี Healing ดังนั้นก็จะมีตัว Spike ที่เป็นทางเลือกที่ดี มาเจอกับพี่ Shadow Assassin สายหลบยังไม่เยอะ โอ้โห แต่ Poison Dot เขาเยอะมากเลยผมจะไหวไหม เหมือน damage ผมยังพอล้นอยู่นะ จากการที่ผมมี War Time Frenzy Level Max โอเคมีพลังเงินกับพัน ตัวดาบเฟส3ได้ผมว่าเงินมันน้อยไปไม่เหมาะกับการหยิบเอามากๆเลย เราไปหยิบอันอื่นที่ยังดูมีประโยชน์มากกว่านะฮะเลเวล4เองหยิบ Ancient Stone ก็น่าจะไม่ทันใช้นะครับ ถ้ามีมาแบบนี้ผมว่า Battlefield Cleaner ครับผม ไม่ต้องคิดเยอะฮะ การันตีเงินให้กับเราทุก turn กัน freeze เหรอกัน freeze กัน freeze ก็ต้องการนะมันลดค่า haste เราได้Spike Contact ครับผม Fully Poison ถ้าผมตีเขาไม่เข้าผมก็ยังมีการแปะพิษอยู่ มันจะแวะเยอะไปไหม อย่างน้อยก็ Fully Poison ไว้ skill หนึ่งนะ Haste Attack ครับผม มาแบบนี้ผมก็ยังไม่ได้มีการแปะพิษ แต่ถ้าอัพแล้วเลเวลเราจะอัพเลย ผมว่า Basic Haste ดีกว่า ถ้าหลบไม่จำเป็นต่อเรานะฮะ โอเคครับผมว่าผมเริ่มแวะเยอะไปแล้ว จริงๆต้องรีบขึ้น ตัว haste สีทองให้ได้นะ แต่เนื่องจากผมมีตัวสาย base attack อยู่นะ ก็เลยยังแอบชะล่าใจอยู่ คนเล่นหลบเยอะนะฮะตานี้ทั้งที่มีความเสียหายพิษอยู่ แต่เขาก็ยังหลบผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เดี๋ยวพอเขาสถานะ Fury พลังโจมตีผมมาจะขึ้นค่อนข้างไว แต่ว่า <laughs> ขึ้นแป๊บเดียวก็หมด ไม่เหมือนผมจะสู้เขาไม่ได้นะเขาหลบเยอะเกินครับผม เอา damage พิษเขาเริ่มล้น โอ้ย เอาชนะไปแบบบุดหวิดนะเลือดเหลือ10 เริ่ม turn มา skill ที่ขึ้นมายังไม่ใช่Spike Marble มันเป็น projectile ให้กับสายหลบเลยนะ เราตีเร็วก็เป็น <laughs> พิษเป็นภัยมากพอละ Shield เหล็กเราไม่ได้มีโล่เยอะขนาดนั้นนะ Freeze Poison แต่ถ้าผมอัพ Haste Freeze ผมอัพกัน freeze ดีกว่า เฮ้ย Cycle Loop ขั้นที่2แล้วนะฮะ ถ้า skill ทองมาผมบอกเลยว่าตึงแน่นอน โอเคครับผม ผมสามารถอัพตัวใดตัวหนึ่งได้ แต่ผมอยากเอา Target Missile มาเป็น damage ก่อน เรา Cycle Loop ทีหลัง เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยกันไปก่อนก็ได้ครับ เรายังมี potential จากตัว Wartime Frenzy อยู่นะ โอ้ย อีกฝั่งก็มีเยอะเหมือนกัน โอ้โห ผมเอาชนะไปได้เพราะ Spike ผมตัวใหญ่นะ แต่เรื่อง damage ของเขากินขาด โอเคครับ ไปกับ Target Missile กันเลยครับผม แล้วก็ Cycle Loop ยังไงก็ต้องเต็ม max นะ ถ้า skill ทองมาแล้ว Cycle Loop ไม่เต็มเนี่ย เราจะเห็นเลยครับว่า skill ทองออกช้ามากๆ Haste Attack ก็ล่อตาล่อใจฮะ แต่ Attack Boost นี่หยิบง่ายกว่านะครับผม Call Guard Call Guard ผมว่า late game มันจะขึ้นไม่ทัน ผมจะไม่หยิบดีกว่า Fury Poison พอเป็น damage เสริมให้กับเราได้นะ พอเข้าสนาม Fury เราค่าเหล็กเยอะใช่ไหมครับ มันก็จะแปะไว ไม่ใช่ค่าเหล็กเยอะนะ ค่า haste เยอะนะครับที่แปะไว ส่วนค่าเหล็กเยอะทำให้แปะเยอะขึ้นนะฮะ สายหลบกันอัพกันไปหน่อยครับ เพราะว่าผมอัพตัว Target Missile มาขั้นหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราไปกับ P Battle Haste ครับผม เรายังไม่มี Blade Shield อ๋อโอเคมี Blade Shield แล้วนะ มีการออกโล่แล้วต่อไปก็ผมจะมีการอัพ Haste Shield <laughs> นะฮะ Haste Shield หรือ Shield Haste แล้วไม่รู้นะครับผม ไป haste ตลอดเลยฮะอยู่ๆก็อ่าน <laughs> สำเนียงเพี้ยนไปนะครับ ไปดู fight อื่นเขาสู้กัน เขาเป็นสายหลบแต่เขาเลือกเล่นสายเหล็กแน่เลยอ๋อก็ไม่ใช่นะฮะ เขาเล่นหลบแต่เขากลับมี projectile เยอะ ก็ไม่นี่เขาเล่นสายตีไวนะ ตีไปเจน haste มาครับผม นี่ก็เป็นการออกโล่อย่างหนึ่ง ผมก็ควรอัพไว้สักขั้นไหม อัพเป็น shield dodge ก่อนดีกว่า เพราะว่า dodge เราเลยว่าจะอัพแล้วนะ Forget Pain ก็ช่วยเราอึดนะครับ แต่มันแพงนะ จะแวะเยอะไม่ได้จริง P Battle Poison มาคู่กับ P Battle Haste นี่ก็ช่วยเราได้เยอะนะ เอาไงดีวะ ไม่ครับ เราไป Haste กันรัวๆดีกว่าAttack Share ยังคงต้องอัพอยู่นะ ส่วน Attack Mid ยังไม่สนใจครับผมFully Attack ไม่อัพก็ไม่ได้ครับ แวะไปแวะมาเราจะไม่ได้ skill ทองใช้กันแล้วเนี่ย นี่ครับ Haste Shield ฮะสิ่งที่เราต้องการเราจะเป็นต้องอัพให้เต็มเลยนะ ช่วยเพิ่มโอกาสในการออก Haste ครับผม พอได้ Haste บ่อยๆ ก็ Cycle Loop ก็ทำงานบ่อยขึ้น skill ทองเราก็จะออกเร็วขึ้นนะฮะ เขาโยนตะข่ายมาจับแล้วครับ แต่ไม่ทันนะ damage ผมล้นกว่า เขาก็เล่นสาย Fury มานะ มีการเล่น haste บ้างหรือเปล่า เหมือนจะยังไม่ได้เล่นครับ เล่นสาย Fury เฉยๆ late game ก็แอบน่ากลัวนะครับเนี่ย ผมเองก็ยังไม่มีกันพิษสักเลเวลเลยนะ เป็นอย่างแรกที่ผมควรจะมีในการแก้ทางศัตรู อัพ Attack Boost Spike ตัวใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า Spike ผมมัน เลือดผมมันจะน้อยกว่าตัว Spike แล้วนะ shield control มาขั้นนึงครับ เพิ่มโอกาสในการออกโล่นะ จะได้ค่า HTT อัพกันพิษมาสักหน่อยครับผม แล้วก็รีหา haste กันสักครู่หนึ่ง ถ้า Vanguard โผล่มาผมไม่หยิบไม่ได้นะ เพราะว่าผมมี War Time Frenzy เต็มนะครับผม หวังว่า skill haste จะโผล่ขึ้นมาไวๆนะ แล้วการ reroll ของผมเนี่ย ไม่รู้ว่า reroll ได้ haste กันบ้างหรือเปล่า มาเจอกับสายหลบแบบนี้ โอ้โห ค่าหลบ พอสมควรเลยบอกว่าไม่ไหวแน่ๆเลย นั่นไงนิดเดียวเอง โอเคครับ เราไปนั่งอัพAttack Share Spike ผมว่า Spike ผมตัวใหญ่พอแล้วนะ ไป Attack Mid ดีกว่า เพราะรู้สึกว่าเมื่อกี้เห็น คุณกอล์ฟเวนเจนเขาเล่นสายตีนะ แล้วมีบางคนที่เป็นสายตีอยู่เหมือนกัน ไป haste shield ครับ ฟีด haste นะ โอ้ skill ทองมาไวมากๆ เรายังมี haste dodge นะที่ผมยังไม่ได้อัพ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูพลังของ skill ทองสาย haste กันได้เลย ผมเลยว่าโคตรตึง ก็ยังมีเงินเหลืออีก100นึงนะ เอาเลข haste ไปครับ เพิ่มค่า haste ซ้ำไปอีก แล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มอัพ dodge เพิ่มมาหน่อยนะ เพราะว่าจะเพิ่มโอกาสในการออก haste dodge นะครับ เพราะว่ารู้สึกมีบางคนแอบเล่นสายตีอยู่ มาเจอกับพี่อาชิวไลท์เนี่ยครับเขาตีค่อนข้างไวเพราะ haste เหรอ ไม่ใช่นะฮะ เขาอัพตัว uplifting มานะครับ นี่ปล่อยขึ้นทองออกไป2อันแต่โดนแค่นัดเดียวแล้วก็ตาย แต่ว่าขึ้นทองเราออกช้าไปนิดนึงนะ แสดงว่าเรามีการได้ค่า haste ที่ช้าไปนิดนึง เราถูกเขาแปะ freeze นั่นเองนะเลยทำให้ haste เราออกช้านะครับผม ก็อัพค่า dodge มาหน่อยครับ เพราะว่าทุกการหลบนะ ก็มีโอกาสได้โล่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพตัว haste dodge นะฮะขึ้นมา แล้วก็แน่นอนครับเราต้องอัพกัน freeze หน่อยนะ เพราะว่าถ้าไม่กัน freeze เนี่ยเราจะถูกแปะ freeze เยอะๆ แล้วก็ค่า haste เราจะน้อย ตัวเคเซนเซเคนมาก็จะออกช้าลงนิดนึงอะไม่เท่าไหร่ครับ เราเน้นการตีไวได้ haste กับตัวหลบ haste เป็นหลักในการที่จะออก cycle loop รวมถึงตัว basic haste ด้วยนะ พีเปทันชิลเหรอ มันน่าจะมีประโยชน์นะครับผม เพราะว่าเป็นการได้โล่ด้วยนะ แล้วก็ช่วยป้องกันเราจากการ burst damage เพื่อให้ช่วงเวลาในการออกตัว skill ทองเรามันออกได้ทัน พวกแกโดนแน่ สายหลบเหรอ สายหลบจะสู้สายพลัง haste ได้ยังไง เออ มันหลบไม่ได้นะครับผม skill damage สีทอง ส่วน Vanguard การตีธรรมดาศัตรูเขายังหลบได้อยู่นะ แต่ถามว่าผมต้องอัพการหลบไหมผมก็ยังต้องอัพนะ เพราะว่าถ้าเขาหลบจากพวกการตีธรรมดาของผมแล้วเนี่ย เราว่าตัว Vanguard Attack เนี่ยมันก็ทำให้เราติดพิษติด freeze อะไรเงี้ยครับผม ก็เลยจะเป็นต้องอัพหลบกันขึ้นมาบ้าง อ๋อ ผมจะอัพ Fully Dodge ไว้สักนิดหนึ่งนะ Persistent Freeze เหรอ Freeze ศัตรู Freeze ศัตรู ผมว่า Freeze Attack นี่พอได้อยู่นะ นี่ครับ เราต้องอัพกันหลบไว้หน่อยนะ ไม่งั้นเราจะโดนหลบเยอะ แล้วก็กัน freeze กันสักนิดนึง Rage Cross Rage Cross มีคนเล่น Rage อยู่นะ ต้องดูก่อนว่าคนเล่น Rage เขาตึงไหม ตอนนี้ยิงของเราค่อนข้างครบเครื่องนะ เราอัพแต่พวก skill แก้ทางก็พอแล้วนะฮะ มาเจอกับคุณลุจี้นะครับ เล่นสายหลบเหมือนกันบอกเลยว่าโดน skill haste เราเอาเล่นงานเอาเขาให้แล้วนะฮะ คิดยังไงมาเล่นสายหลบ แล้วไม่มีคนเล่น haste กันเลยนะ มีผมเล่นคนเดียวผมบอกเลยว่าฟินสุดๆ ก็แตกกันไปนะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเล่นค่อนข้างยากแล้วเขาเล่นสายค่อนข้างแปลกForget Pain เหรอผมยังไงก็ต้องไปกับ Fully Attack ก่อนไหม หรือผมจะเล่นสายเหล็กคู่กันไปเลย เพราะว่าค่า haste เยอะๆนี่แปะพิษน่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ก็เอา Fully Attack Level Max ไปก่อนนะฮะ แล้วก็เป็น Forget Pain ครับ เพิ่มความถึก เพราะว่าผมคิดว่าเกมผมจบน่าจะค่อนข้างไว แล้วเดี๋ยวผมเพิ่ม P Battle Poison ไปด้วย เขาจะได้เจ็บๆนัวๆกันนะฮะ แล้วเขาตีมีสายตีกันเยอะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มความอึดด้วยDefense Mastery ด้วย มาเจอกับพี่ Venom Dragonia ครับ เล่นสายโอ้โหเรา damage เขาพอๆกับเราแล้วนะ หวังว่า skill ทองเราจะออกทัน โอเคครับ skill ทองเราออกทัน แสดงว่าเนี่ยสายตีก็เริ่มน่ากลัวแล้วนะ damage หลักเขามีมาจากพิษด้วยงั้นเหรอ แปะพิษ ก็เขาตีไวนะ แต่ว่า Attack Mid ก็สำคัญDef Mastery มาเลยครับ เอาไว้รับมือกับพวกสายตีเยอะๆนะ damage ไวๆ Fully Freeze เหรอ Fully Freeze ผมรู้สึกว่าสายเหล็กน่าจะไม่ทันได้ใช้แล้วนะ เอาอัพ dodge ขึ้นมาหน่อยครับ ตีไวแล้วก็หลบได้นะฮะ เป็นเหล็กผมไม่อัพแล้วแต่ว่า Fully Poison ขออัพไว้หน่อยครับไหนๆก็อัพมาแล้วนะ แล้วก็ P Battle Poison กันไป ตอนนี้เหลือแต่ P Battle Haste นะที่ผมจำเป็นต้องอัพให้เต็ม แล้วก็combo ในการจู่โจมของผมก็น่าจะครบถ้วนแล้ว skill ทองของสาย Base Attack ก็ช่วยให้ผมได้ตัวค่า haste ถี่ขึ้นนะฮะ ก็ถ้ามีก็ดีนะครับ เจอคนจำได้ว่าเขาเป็นเหล็กนะ เนี่ยเข้าสถานะ Fury ปุ๊บเขาก็จะแปะพิษผมเยอะนะ แต่บอกเลยว่า damage ไม่ทันได้ใช้นะครับ ตอนนี้ Fury น่าจะช้าเกินไป เพราะว่าเรายังมีตัวสไปซ์มาคอยรับ damage ด้วยนะ Freeze Poison ถ้าเราทำ P Battle Feed ก็คือจะแรงขึ้นแต่มันก็เริ่มเยอะไปแล้วนะ เราโฟกัสที่ skill แก้ทาง Attack Boost ครับยังอัพได้อยู่นะ Fury Dodge ยิ่ง Dodge เราก็ยิ่งออกโล่ แต่ว่าผมยังหา Haste Dodge ไม่ได้เลยนะไม่รู้ไปไหนหมด ไปขึ้น Base Attack อันนี้ก็ดีอยู่Magic Dodge เหรอ Magic Dodge จะมี Magic ไหม น่าจะไม่เยอะนะ มันแพงด้วย เราไปอัพอย่างอื่นดีกว่า อย่างพวกนี้ครับผม Forget Pain ได้เลยฮะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีตัวHaste Dodge นะครับผมHaste Shield ก็ดี โอ้ แต่ Def Mastery ก็มา โอ้โห ป้าเล่น Shield Smash นะฮะ แล้วป้าจะออก Shield Smash จากอะไรล่ะครับป้า มันไม่ได้ป้า ป้าไม่ใช่หลบ ป้าไม่ใช่สายตี ป้าก็ไม่ใช่สายคีด้วย Shield Smash ป้าก็จะไม่ค่อยออกนะฮะ ป้ามาแปลก ป้าก็แตกไปเลยนะฮะ ผมจะ haste shield ก่อนนะ ยังไงทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการออก skill ทองจะสำคัญที่สุด ที่เหลือก็ไม่มี haste freeze ดันบัน haste ให้เต็มนะฮะ จะได้ค่า haste เยอะๆ haste poison แล้วครับ ของดีฮะ พอเราอัพตัว P Pattern Poison มาละ ถ้ามาเจอแบบนี้ haste attack ได้ค่า haste เยอะ แต่ Vanguard ก็ยังแรงนะ ประมาทไม่ได้นะ แล้วยิ่งค่า haste เยอะๆนะ Vanguard ออกไวด้วย ขออัพ Vanguard แล้วกันครับผม แล้วก็รอไปดูครับว่า damage Vanguard เราจะเยอะหรือเปล่า refresh หา skill รอครับ รอหยิบตัว Forget Pain กันได้เลย ก็มาดูกันครับว่า โอ้ยแต่ผมยิ่งแรงเขาก็ยิ่งสะท้อนผมแรงนะเนี่ย ผมคิดถูกคิดผิดอัพ Vanguard มา แต่ยังไงเขาโดน skill ทองผมแรงอยู่ดีนะ Vanguard ผมเขาก็ไม่ได้หลบได้ทุกครั้งนะ เพราะว่าผมอัพแก้หลบมาเยอะพอสมควร ปกติแล้วสาย Fury เนี่ย skill ที่ดีที่สุดจะเป็น Fury Extension นะ แต่ว่าผมมองว่า fight น่าจะจบไวนะ ภายในไม่เกิน 10 วิ ดังนั้นช่วงแรกๆผมก็คิดว่า Forget Pain เนี่ย ช่วง 3 วิของ Fury เนี่ย มันก็จะขึ้นมาช่วยบล็อก damage ให้ผมได้นะ พอผมยืนได้ระดับหนึ่ง skill ทองผมจะออกรัวๆ แล้วก็มาแล้วครับผม Haste Dodge นะฮะ ไม่ต้องการเยอะครับ ขั้นเดียวก็พอนะ พอทุกครั้งที่เราหลบก็จะเพิ่มโอกาสการออก haste นะครับ แล้วก็ตัว Haste Shield เลยครับ เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ยิ่งอัพเยอะโอกาสที่เราได้ haste จากการออกโล่ก็ยิ่งเยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็ไป freeze haste อีกครั้งครับผม แล้วก็รอบหน้าค่อยดัน haste ขึ้นเต็ม max นะฮะ มาจากกับพี่วูฟไรเดอร์ครับ โอ้โห skill ทองผมออกรัวๆนะ <laughs> ดูว่าเมื่อกี้กี่ก้อนนะ 7-8 ก้อนเลยนะ ขนาดผมค่า haste ยังไม่เยอะนะ หลักๆผมได้ค่า haste มาจากการ base attack นะครับผม แล้วก็อันอื่นอีกอย่างนิดอย่างละหน่อย base attack เป็นสัดส่วนใหญ่ แสดงว่าถ้าเราได้ skill ทองใส่ base attack มาเนี่ย haste เราก็จะออกถี่ขึ้นกว่านี้นะฮะเรามาดันบัน haste ให้เต็ม max กันก่อนดีกว่า ไป Basic Haste เลยครับ ได้ผลแน่นอนนะ Attack Share เพิ่มขนาดตัว Spike ที่หนึ่งนะ ถึงแม้ผมคิดว่ามันจะเหลือๆแล้วก็ตาม แต่เป็นการดันบันผมดันบัน haste ให้เต็มก่อนดีกว่า มาแบบนี้แน่นอนครับ haste attack อะพอเราตีค่อนข้างไวนะ ได้ haste จาก haste attack แน่นอนhaste dodge ผมน่าจะไม่อัพแล้วนะ เราไปดันบัน base attack ให้เต็มกันดีกว่า มาแบบนี้อัพติ้งเลยครับ ยิ่งตียิ่งไวแล้วก็ปิดท้ายด้วย Fearless combo เท่ๆไปเลย ก็ถือว่าบิวค่อนข้างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะ แค่มี P Battle Haste ครับที่ไม่เต็ม เรามาดูว่าสกิลทองเราจะออกถี่ขนาดไหน ออกไม่ถี่มากนะฮะ แต่ออกซ้อนๆกันครับผมจะไม่ผิดเมื่อกี้ออกไปทั้งหมด 4 ลูก อ๋อ มีลูกที่ 4 ยังไม่โดนฮะ haste ที่ได้ถี่ที่สุดเป็นตัวhaste attack ก็แค่ 4 ครั้งนะไม่เยอะ basic haste 3 ครั้งผม แล้วก็ haste shield 3 นะฮะ ถ้าเรามี P Pattern Haste เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสกิลที่ได้ถี่สุดอาจจะเป็น Basic Haste นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของ Haste นะครับผม ถ้าตานี้เนี่ยผมดูแล้วไม่เล่น Haste เนี่ยผมก็คงจะแพ้สายหลบไปนะฮะ หรือแม้กระทั่งสายพิษหรือ Fury นะครับ แต่พอมาเล่น Haste เนี่ยทั้ง Spike ทั้งโล่เนี่ยกันไม่อยู่เลยนะ เป็นตาที่เหมาะกับการเล่นตัวhaste เอามากๆ แต่ไม่มีใครเล่นเลยนะครับผม นี่ก็เป็นเรื่องของข้อมูลนะถ้าคุณรู้ก่อนคุณก็เก่งก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะฮะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ